อาจารย์ปานอาจารย์ปานเทพครับ
ก็สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์จากม.รังสิตนะครับ ได้ฟังทุกท่านแล้วก็ เห็นด้วยนะครับว่าจะต้องหาทางทำอย่างไรให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด ผมจำได้ว่าก่อนที่เราจะเห็นเรื่องปรากฏการณ์วันนี้ครับ ก็มีการพูดคุยกันเรื่อง การกำหนดว่าอะไรเป็นยาเสพติด ก็เรียนให้ทราบว่าการ ที่เรากำลังพูดว่าอะไรเป็นยาเสพติดบ้างนั้นเนี่ย มาตรฐานตามอนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษไม่เคยกำหนดให้ใบก้านดอก ขออภัยดอกไม่มีนะครับก้านใบลำต้นราก เป็นยาเสพติดไม่มีนะครับไม่เคยปรากฏอยู่ในอนุสัญญาสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษเลย ประเทศไทยเป็นประเทศ เดียวในโลกนะครับที่เอาทุกส่วนของกัญชาเป็นยาเสพติดหมดเพื่อความง่าย ในการจัดการของคนในสมัยก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ที่เราเห็นในวันนี้ว่าเราใช้ใบ ใช้ก้านใช้ราก มาปรุงอาหารได้นี่นะครับ ไม่ใช่เราก้าวหน้าที่สุดนะครับเราเพิ่งตามหลังในสิ่งที่อนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษกำหนดครับ และปรากฏการณ์เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่อยู่กับเราหลายสิบปี ผมคิดว่าการที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้ทุกส่วน ยกเว้นช่อดอกเป็นยาเสพติด แม้ว่าจะไม่ได้ดั่งใจทั้งหมดนะครับแต่ผมคิดว่านี่คือความก้าวหน้าที่สุด ในรอบหลายสิบปีนะครับอันนี้ต้องปรบมือให้กับท่านรัฐมนตรีแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทุกท่านที่ร่วมกันยืนหยัดมานะครับ แต่ประการที่สองครับพอประกาศออกมาว่านับแต่นี้เฉพาะช่อดอกนั้นเป็นยาเสพติด ก็มักจะมีคำถามจากชาวบ้านนะครับว่า ต้นไม้มันไม่ได้มีแค่ ใบก้าน ลำต้นและรากใช่ไหมครับไม่มีต้นไม้ที่ไหนที่เราจะไปยับยั้งดอกได้ กฎหมายก็เลยกำหนดว่า จะต้องเป็นต้นที่ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องไหมครับ คำถามผมมีนิดเดียวอะครับ วันนี้เราซื้อ ใบก้านลำต้นรากไปประจำร้านอาหาร คำถามก็คือว่าเรารู้ไหมครับว่าในร้านอาหารเนี่ยใบไหนมันมาจากต้นที่ถูกต้องตามกฎหมายและใบไหนจะไม่ได้มีถูกต้องตามกฎหมาย ที่ผมตั้งคำถามนี้เพื่อชวนคิดครับว่า ถ้าเราคิดว่าใบก้านลำต้นรากมันไม่ผิดกฎหมายนะครับ เราก็ไม่ควรจะไปควบคุมและตั้งคำถามครับว่ามันถูก มาจากต้นที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ยาเสพติดครับ ผมว่านี่คือหลักการใหญ่ก่อนนะครับ ประการถัดมาที่ผมคิดว่าน่าสนใจและก็มีความน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน ก็คือมีความคิด สำหรับคนบางกลุ่มนะครับว่า คนจะเปิดร้านอาหารเนี่ยจะต้องฝึกอบรม เพื่อเรียนรู้ในการใช้ใบกัญชา ซึ่งผมอยากจะให้ข้อคิดตรงนี้ครับว่า ผมไม่ขัดข้องถ้าจะมีการฝึกอบรมนะครับ แต่ต้องไม่ใช่ใบอนุญาตที่มีสิทธิ์จะปรุงอาหารเพื่อ จะไปมีสิทธิ์ที่จะไปปรุงอาหารได้ เผอิญว่า ถ้าเราเห็นตำรับอาหารนะครับของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์เนี่ย เราจะรู้ว่ามีหนึ่งในตำรับยาอาหารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าครับไม่ใช่ปรุงเฉพาะยานะครับใบเนี่ยปรุงเป็นอาหาร การที่เราพูดถึงใบมาปรุงเป็นอาหารแปลว่าขนบวัฒนธรรมประเพณีไทยรู้ดีครับว่าต้องจัดการกับมันอย่างไร ผมเทียบเคียงแล้วกันนะครับการปรุงอาหารในเมนูนั้นนะครับคือใช้ปลาไหลย่าง และก็มีการกำหนดด้วยว่า ใช้ใบกัญชาเสมือนเป็นใบโหระพาครับ แบบเดียวกัน นั่นก็หมายถึงว่า วิธีความคิดในการปรุงอาหารของคนสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ได้คิดเรื่องเป็นอาหารหลักจากกัญชาครับแต่ใช้กัญชาเป็นส่วนประกอบอาหารให้อร่อยขึ้น ละมุนขึ้น ถ้าเปรียบเสมือนก็คือผงชูรสแบบธรรมชาติครับ ทีนี้ ถ้าเรามีความคิดว่าใครก็ตามที่จะประกอบอาหารได้ต่อไปเนี่ยจะต้อง ผ่านการฝึกอบรม มันก็จะใช้ตรรกะเดียวกันครับว่าร้านขายแอลกอฮอล์ต้องผ่านการฝึกอบรมไหม คนจะดื่มเหล้าอีกหน่อยต้องผ่านการฝึกอบรมไหมคนจะสูบบุหรี่ต้องผ่านการฝึกอบรมไหม มันทำไม่ได้ครับ และผมอยากจะบอกว่ารสอาหารเนี่ยมันเป็นศิลปะในการประกอบอาหารให้อร่อยไม่มีทางครับที่ภาครัฐจะเก่งกว่าภาคเอกชนครับ จากเชฟจริงๆที่เขาเป็นมืออาชีพอย่าว่าแต่รสเมาเลยครับและเย็นเลย แม้แต่รสเผ็ดนะครับ แต่ละคนก็รับการเผ็ดได้ไม่เท่ากัน รสหวานที่เป็นโทษต่อร่างกายก็รับได้ไม่เท่ากัน ทำไมเราไม่ฝึกอบรมรสหวานรสเค็มรสเผ็ดนะครับถ้ามันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่ยาเสพติด ผมคิดว่าสิ่งที่ควรจะต้องกระทำก็คือว่าปลดล็อกมันอย่างสมบูรณ์ครับที่ไม่ต้องมีอุปสรรคอีกต่อไปครับขอบคุณมากครับ